ระดับน้ำหน้าเขื่อนเจ้าพระยาขณะนี้ต่ำกว่าระดับควบคุมเพราะเข้าสู่ฤดูฝนช้าปริมาณฝนในเดือนพฤษภาคมน้อยกว่าค่าปกติ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงเดือนฝนเริ่มทิ้งช่วงแล้วกว่าจะตกใหม่คาดว่าหลังกลางเดือนกรกฎาคม ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ปริมาณน้ำปีนี้น้อยกว่าปีที่แล้ว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จึงปรับลดการระบายให้สอดคล้องกับน้ำต้นทุน นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานกล่าวว่าต้องนำแผนบริหารจัดการน้ำฤดูแล้งมาใช้ในฤดูฝนจัดรอบเวรส่งน้ำอย่างเข้มงวดพื้นที่ไหนรับน้ำก่อนรับน้ำหลังพร้อมเร่งทำความเข้าใจแก่เกษตรกรทยอยเพาะปลูกโดยรอฝนตกสม่ำเสมอก่อนจึงค่อยเตรียมแปลงใช้น้ำฝนเป็นหลักใช้น้ำชลประทานเสริมการส่งน้ำต้องประณีตเป็นพิเศษตามความต้องการใช้ของแต่ละพื้นที่ในแต่ละห้วงเวลา
ในขณะที่สถานการณ์ที่กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าได้ฝนทิ้งช่วงเนี่ยอาจจะเสี่ยงเสี่ยงแล้งเสี่ยงแล้งมากแล้วก็ได้ได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับในการจัดรอบเวรให้ให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นและโดยเฉพาะในเรื่องของประชาสัมพันธ์กับพี่น้องเกษตรกรนะครับในเรื่องของการปลูก และเรื่องของการใช้น้ำอย่างที่เรียนว่าเราต้องใช้น้ำฝนเป็นหลักใช้น้ำชลประทานเป็นแค่ตัวเสริมเท่านั้นเอง
เกษตรกรในอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทยังไม่ได้เริ่มทำนาปีเพราะทุ่งวัดสิงห์กว่า หกหมื่นเจ็ดพัน ไร่ซึ่งเป็นที่ดอนต้องรับน้ำจากสถานีสูบน้ำทุ่งวัดสิงห์โดยจะเดินเครื่องสูบเพื่อส่งน้ำได้ระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาต้องสูงกว่า สิบห้าจุดสามศูนย์ เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางแต่ตอนนี้ต่ำกว่าเกณฑ์เกือบ เจ็ดสิบ เซนติเมตร ชาวนาบอกว่าในปีที่ฝนชุกน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเพียงพอต่อการสูบน้ำจะได้รับน้ำประมาณปลายเดือนพฤษภาคมหรือต้นมิถุนายนแต่ในปีฝนน้อยกว่าชลประทานจะส่งน้ำให้ได้อาจเลื่อนไปถึงปลายเดือนสิงหาคมถึงกลางกันยายนเขาจึงหวังให้ฝนตกมามากพอให้เตรียมแปลงได้โดยเร็ว
มีอยู่ก็มีความหวังอยู่กับฝน ความหวังที่สองคือกรมชล ที่จะต้องผันน้ำหรือหาน้ำมาให้เกษตรกร ให้มีโอกาสได้ข้าวขาย เลี้ยงประทังชีวิตส่งลูกเรียนอะไรทำนองนี้ครับ
จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาจะเข้าสู่สภาวะเอลนีโญในเดือนกรกฎาคมและต่อเนื่องถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าปริมาณฝนปีนี้จะต่ำกว่าค่าปกติ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้กรมชลประทานปรับแผนบริหารจัดการน้ำจากฤดูกาลต่อฤดูกาลเป็นแผนต่อเนื่อง สอง ปีจนถึงฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความยากที่เพิ่มขึ้นมาคือต้องจัดสรรน้ำอย่างเพียงพอและทั่วถึงขณะเดียวกันก็ต้องเก็บกักไว้ให้ได้มากที่สุด นอกจากระวังน้ำแล้งยังต้องระวังน้ำท่วมด้วยหากมีพายุเข้าหรือฝนตกกระจุกตัว มาตรการระยะเร่งด่วนหากพบพื้นที่เสี่ยงทั้งท่วมทั้งแล้ง จะส่งเครื่องจักรเครื่องมือ เครื่องสูบน้ำ และรถบรรทุกน้ำที่เตรียมไว้ ห้าพันสามร้อยแปดสิบสอง หน่วยทั่วประเทศเข้าช่วยเหลือทันที ดังต้นเดือนมิถุนายนที่ระดมช่วยสวนทุเรียนภาคใต้ตอนบนจนใกล้ตัดขายได้แล้ว กองอำนวยการน้ำแห่งชาติย้ำให้ควบคุมการเพาะปลูกให้เป็นไปตามแผน ทำนาเพียงรอบเดียว ขอให้ทุกฝ่ายใช้น้ำอย่างประหยัดเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน มณภาสิริสมบูรณ์สำนักข่าวไทย อสมท รายงานค่ะ